สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเข้าใจผิดนิดนึงนะคะ หรือว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ต่างคนต่างไม่พอใจกันนะ แฟนคุณก็จะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ สามถ้วยของเขากลับหัวนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ย5ดาบเมย์มองว่าคุณไม่อยากที่จะเถียงกับแฟน คุณเดินหนีนะ ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามจักรวาลอยากให้คุณใช้สตินะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากนะคะ meditation bring answer ถ้ามีสติเนี่ยแก้ไขได้ทุกปัญหานะคะ แล้วก็มี keep an open mind ด้วย บางทีคนรักของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นทุกอย่างตามที่เราต้องการนะคะ เราก็เช่นเดียวกัน เราอาจจะไม่ตอบโจทย์เขาทุกอย่าง ดังนั้นเวลาที่มันมีอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย หรือว่าไม่ได้ตรงตามที่เราคาดหวังเนี่ยก็ต้องอารมณ์อร่วยกันนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ